เฮ้รหัสดาวหนึ่งศูนย์เจ็ดแปดนะฮะมาทักทายกันได้จริงครับโอ้โหนี่แหละฮะ สมาชิกของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะอยู่ที่ไหนก็อบอุ่นครับ รหัสดาวหนึ่งศูนย์เจ็ดแปดครับนี่เรามาทักทายกันถึงเชียงกงเลยนะฮะ โอ้ขอบคุณมากๆเลยน่ารักมากๆนะครับเดินทางปลอดภัยนะน้องกุ้งนะ ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะครับนะฮะเราสร้างเพื่อนกันได้จริงเราทักทายกันได้จริงมีสติกเกอร์ป้ายแดงๆแบบนี้ทักทายกันได้จริงครับอืมเยี่ยมมากๆเลยนะฮะ วันนี้ผมมาที่เชียงกง แล้วก็ มาทำธุระนิดนึงนะครับ คุณสน โป่งเพชรนะฮะก็ แวะเวียนมาเที่ยวหาด้วย แล้วก็น้องกุ้งนะฮะก็แวะเวียนเข้ามาเที่ยวหาด้วยนะครับ น่ารักมากเลยนะฮะสมาชิกของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะแน่ติดป้ายแดงแล้วทักทายกันได้จริงจ้าขอบคุณมากเลย ติดป้ายแดงแล้วทักทายกันได้จริงพูดคุยกันได้จริงถือว่าสุดยอดนะครับ สติกเกอร์ป้ายแดงๆเดินทางปลอดภัยนะน้องกุ้งนะขอบคุณมากๆเลยนะรหัสดาวหนึ่งศูนย์เจ็ดแปดรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ